โรงเรียนบ้านขมวด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2475 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านขมวด ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่ การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เน้นคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานภูมิปัญญาไทย ใส่ใจเทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน สีเหลือง ขาว ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายสุชัช จันทรัตน์ โรงเรียนบ้านขมวด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน และบุคลากรอื่นๆ 3 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 140 คน โรงเรียนบ้านขมวดเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านขมวดสนับสนุนส่งเสริมความรู้ด้านต่างๆตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ศิลปะ นาฏศิลป์ กีฬา การแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ โรงเรียนบ้านขมวดมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป